สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนวินัยทุกคนครับผม วันนี้พาเข้ามาสวนครับ มาดูต้นแต่ก่อนจะตายครับนี่ครับ เป็นต้นยอดเป็นก้านธูปครับ ก็นึกว่าจะไม่รอดครับ ก็ได้เข้ามาแก้ไข ก็เช็คดูดินครับ ดินว่าดินเขาเป็นยังไง ดินชื้นมากครับ ระบบรากน่าจะเน่าครับตอนนั้นก็เลยงดให้น้ำครับ แล้วก็พรวนดินรอบทรงพุ่ม ให้ดินระเหยไอน้ำขึ้นมาครับ ดินจะได้แห้งเร็วก็เลย งดน้ำไป สี่ห้าวันครับ ก็เลยมาปรับเปลี่ยนวิธีการให้น้ำใหม่ครับ ก็ให้สองวันครั้งสามวันครั้งครับ แล้วแต่สภาพอากาศนี่ครับ ยอดมาเต็มครับ ก็งดน้ำแล้วก็พรวนดินครับ แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบให้เขาครับ ฉีดปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยชีวภาพครับ สูตรน้ำ สูตรจิตบริสุทธิ์นี่ครับ ทุกเจ็ดวันครับผม แล้วก็ให้ทางดินครับ ห่างจากฉีดทางใบ สามถึงสี่ วันครับ ก็ให้ทางดินแล้วก็ใส่ขี้วัวหรือขี้ควายก็ได้ครับ แต่ขี้ควายจะดีกว่าครับ ก็ใส่เดือนละหนึ่งครั้งครับ นี่ครับโคนนี้ก็หนึ่งกระสอบไปเลยครับพรวนดินรอบนี่ครับพี่น้องยอดมาเต็มครับ คงรอดแล้วครับนี่ครับ ยอดมาแบบยาวๆเลยครับนี่ครับก็มีวิธีแก้ไขครับนี่ครับสวนนี้แล้วแต่สภาพดินนะครับ สวนไม่เหมือนกันครับแต่ละสวนขอบคุณครับที่รับชมครับผม